กาญจนบุรี เกิดเหตุบ้านโบราณอายุกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ย่านตลาดเก่ากาญจนบุรี พังถล่ม หญิงเก็บของเก่าถูกปูนทับ เจ็บหนึ่งราย รถพังเสียหายสองคัน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่มูลนิธิพิทักษ์กาญจน์ รับแจ้งจากศูนย์วิทยุสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีว่า เกิดเหตุบ้านโบราณพังถล่ม มีผู้ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ภายในที่เกิดเหตุบริเวณบ้านโบราณ ริมถนนปากแพรก ย่านตลาดเก่าเมืองกาญจนบุรี หลังรับแจ้งจึงรีบเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ ในที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนโบราณแบบชั้นครึ่ง พังถล่มลงมาเหลือเพียงกำแพงสองด้าน ภายในบ้านพบร่างของผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นหญิงไม่ทราบชื่ออายุประมาณ สี่สิบ ปี ได้รับบาดเจ็บจากการถูกเศษปูนกระแทกใส่ จนมีอาการเจ็บแน่นหน้าอก เจ้าหน้าที่รีบทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนา เพื่อให้แพทย์ทำการตรวจรักษาอย่างละเอียดต่อไป นอกจากนี้ในที่เกิดเหตุยังพบรถยนต์ซึ่งจอดติดไฟแดงอยู่ริมถนนได้รับความเสียหาย เนื่องจากถูกเศษอิฐเศษปูนของบ้านที่พังถล่ม หล่นลงมาทับได้รับความเสียหายจำนวนสองคัน หนึ่งในเจ้าของรถที่ได้รับความเสียหายเล่าให้ฟังว่า ช่วงเกิดเหตุกำลังจอดรถติดไฟแดงอยู่ใกล้กับบ้านหลังที่เกิดเหตุ จู่ๆก็เห็นเศษอิฐปูนพังถล่มลงมา แม้จะพยายามถอยรถหนี แต่ก็ไม่ทันทำให้รถถูกเศษอิฐ เศษปูนทับได้รับความเสียหาย ขณะที่เจ้าบ้านซึ่งอยู่ใกล้เคียงบ้านโบราณหลังดังกล่าว ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่า บ้านหลังดังกล่าวมีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปี แต่ถูกทิ้งร้างเป็นบ้านโบราณ ในสภาพชำรุดทรุดโทรมมานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว แม้จะเคยมีผู้เข้าไปขอซื้อจากเจ้าของบ้าน เพื่อจะนำไปบูรณะ แต่เจ้าของบ้านก็ไม่ยอมขาย ปล่อยให้บ้านอยู่ในสภาพทรุดโทรม จนในที่สุดก็เกิดพังถล่มลงมาในวันนี้ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อว่าบ้านหลังดังกล่าวอยู่ในสภาพที่ชำรุดทรุดโทรมมานาน เมื่อหญิงผู้ได้รับบาดเจ็บเดินเข้าไปเดินเก็บของเก่าภายในบ้าน อาจจะไปก่อให้เกิดแรงกระแทกส่งผลกระทบ โครงสร้างที่ค่อนข้างผุพังทำให้โครงสร้างของบ้านพังถล่มลงมาดังกล่าว ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวได้ไปสืบค้นข้อมูลของบ้านโบราณหลังนี้ พบว่าบ้านหลังนี้ชื่อว่าบ้านชิ้นปิ่นเกลียว เป็นบ้านของชาวยวนที่มาอาศัยอยู่ย่านถนนปากแพรก ก่อสร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบแปด ปัจจุบันมีอายุมากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ปี ที่ผ่านมามีภาคเอกชนรวมถึงหน่วยงานในพื้นที่ พยายามจะเข้าไปปรับปรุงบ้านหลังดังกล่าว แต่ก็ไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของบ้าน ทำให้ต้องถูกปล่อยทิ้งร้างอยู่ในสภาพชำรุดทรุดโทรม จนมาเกิดเหตุดังกล่าวขึ้นในวันนี้ ข่าว news24 กาญจนบุรี ปรีชาไหลวาริน รายงาน